นี่คือเด็กผู้หญิงที่เป็นโรคทางสติปัญญา เด็กสาวผู้บริสุทธิ์และใจดีคนนี้ในขณะที่พี่สาวของเธอกำลังอยู่ในคุก แล้วได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัว แต่ผู้หญิงคนนี้เลือกที่จะอดทน เพราะไม่มีใครเชื่อผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาคนนี้ เมื่อพี่สาวปรากฏตัว เธอก็กลายเป็นนางฟ้าแห่งการแก้แค้น และเริ่มต้นการกวาดล้างอย่างบ้าคลั่ง แล้วค่อยๆทรมานพวกวิปริตที่ข่มขืนน้องสาวของเธอ ทุกคนหนีผู้หญิงคนนี้ไม่พ้น นี่เป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกดีมาก หนังเกี่ยวกับการแก้แค้นของหญิงสาวชื่อ No Mercy No Mercy อินเอคือบอดี้การ์ดชื่อดัง อีกอย่างเธอยังมีทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ผู้ชายธรรมดาไม่ใช่คู่ต่อสู้กับเธอ อินเอในภารกิจครั้งหนึ่ง หลังจากที่บังเอิญตีคู่ต่อสู้บาดเจ็บจึงติดคุก หลังจากออกจากคุกมาได้ปีครึ่งแล้ว เสียชีวิตทั้งพ่อและแม่ และยังเหลือแต่น้องอึนเฮ อึนเฮงุนงงตั้งแต่เกิด สำหรับอึนเฮ อินแอคือทุกอย่างของเธอ ตอนนอน น้องสาวอึนเฮบอกกับเธอว่า เธอเกลียดที่โรงเรียน อินเอคิดว่าอึนเฮแค่เกลียดการเรียน จึงหันกลับมาแนะนำให้เธอเรียนจบมัธยมตอนปลาย อึนเฮเชื่อฟังพี่สาว วันรุ่งขึ้นอินเอตื่นขึ้นมา บนโต๊ะเป็นอาหารที่อึนเฮเตรียมไว้ จากนั้นเธอก็ได้รับของขวัญจากอึนเฮ รองเท้าส้นสูงสีแดงกับเดรสสีแดงด้วย เหล่านี้เป็นของที่เธอเก็บสะสมไว้เพื่อมอบให้พี่สาว ในทางกลับกัน อึนเฮหลังเลิกเรียน มีสามสาวเข้ามารังแก อึนเฮพูดว่า ยกโทษให้ฉัน วันนี้พี่สาวของฉันกลับมา แต่คนพวกนี้ไม่ปล่อยให้เข้าไป แล้วลากอึนเฮเข้าไปในบาร์คาราโอเกะ จากนั้นให้อึนเฮถ่ายรูปและวิดีโอที่ละเอียดอ่อน อึนเฮทำได้แค่เชื่อฟังตาม จากนั้นพวกเขาก็พาอึนเฮไปหาพวกอันธพาล จากนั้นพวกเขาก็เอาเปรียบอึนเฮทำเรื่องไม่ดี พวกเขายังข่มขืนเธอ ขณะที่พวกวิปริตออกไป อึนเฮเรียกพวกอันธพาล หลังได้รับข่าว จู่ๆพวกเขาก็เข้ามาชกพวกนั้นยกหายอ แล้วเอาเงินเขาไปหมด แต่วิธีนี้ยังไม่มันเท่าไหร่ พวกอันธพาลใช้วิธีนั้นหาเงินสกปรก และอึนเฮก็สติปัญญาไม่ดี ถ้าเล่าออกมาก็ไม่มีใครเชื่อ พวกอันธพาลเริ่มอุกอาจมากขึ้น ไปกลางคืนก็เจอผีสักวัน ไม่นานหลังจากนั้น อึนเฮได้พบกับนักเลงตัวใหญ่ อึนเฮวิ่งออกไปโดนเขาจับ พวกอันธพาลมาถึง แต่เพราะความกลัวของเขาขู่ให้จะตาย ไม่เพียงแต่ไม่หาเงินได้ ยังถูกตีไปยกใหญ่ หลังจากนั้นถูกบังคับให้เซ็นสัญญาและขายอึนเฮ พูดจังหวัดจันทบุรีแล้วเอานามบ่อไม้หันอากาศติ อันธพาลไม่สนใจว่าอึนเฮยังอยู่หรือตายไป ก็วิ่งหนี ตอนเย็นอินเอเห็นว่าน้องยังไม่กลับมา เธอไปหาทุกที่แต่ไม่เจอ อินเอรออยู่ที่บ้านทั้งคืน แต่อึนเฮยังไม่กลับมา เธอเปลี่ยนชุดและไปโรงเรียน แล้วพบว่าวันนี้อึนเฮไม่ไปโรงเรียน อินเอไปหาครูประจำชั้นของอึนเฮ ชายฉลาดพูดอย่างไร้ความรับผิดชอบว่า การรับรู้ของอึนเฮมีปัญหา คุณเป็นพี่ก็ไม่รู้วิธีจัดการหรือไง เขาเป็นแบบนั้นยังส่งเขาไปโรงเรียนได้ ให้อยู่ห้องฉันทำให้ฉันแค่อยากไล่ออก ระหว่างที่อินเอกำลังจะจากไป มีเพื่อนคนหนึ่งก็เรียกเธอกลับ ปรากฏว่าหญิงสาวได้ค้นพบความลับ แต่เธอไม่กล้าบอกอินเอโดยตรง แค่กล้าส่งวิดีโอให้เพื่อนคนอื่น และขอให้เพื่อนคนนั้นไปหาอินแอ อินเอดูวิดีโอในโทรศัพท์ มันเป็นกระบวนการที่อึนเฮถูกข่มขืน เมื่อเห็นดวงตาที่สิ้นหวังของอึนเฮ อินเอก็โมโหมาก ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมอึนเฮไม่ยอมไปโรงเรียน นึกไม่ออกว่าเธอไปปีครึ่ง อึนเฮต้องอับอายทรมานขนาดไหน อินเอผู้โกรธแค้นพบแก๊งอันธพาลสามคนที่ทำร้ายอึนเฮ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ทุบตีให้พวกมันยกหนึ่ง แล้วลากพวกมันไปที่ที่พวกอันธพาลอาศัยอยู่ เพิ่งเจอก็ถูกเตะแล้ว ส้นสูงของรองเท้าก็ทรงพลังเช่นกัน และมันเหมือนกับการแก้แค้นของอึนเฮ ไออันธพาลก็แพ้เฉพาะในมืออินแอ จากนั้นก็ยอมให้ข้อมูลกับเธอ อินเอโทรไปที่เบอร์บนแผ่นกระดาษ แต่ไม่มีใครรับสาย ไม่มีทางอื่น เธอทำได้แค่แจ้งตำรวจ แต่ตำรวจบอกให้เธอไปทำเอกสารก่อน แล้วไปสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด เขียนใบสมัครแล้วรอผล อินเอโกรธจนตัดสายโทรศัพท์ เธอตัดสินใจตามหาอึนเฮด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันอึนเฮก็ถูกขายไปอีกครั้ง เขาหยิบก้อนเงินกับปืนออกมา เผชิญหน้ากับคนแปลกหน้า อึนเฮร้องไห้ขอกลับบ้าน แต่เธอโดนกลับมาตบที่หนึ่ง ขณะนั้นชายชราคนหนึ่งเข้ามาและกำลังจะข่มขืนอึนเฮ อึนเฮไม่ยอมและทำเขารับบาดเจ็บ เมื่อไอขายต่อขายอึนเฮกำลังจะกลับมา เธอได้รับโทรศัพท์จากเจ้านาย เขาเห็นว่าอึนเฮไม่ค่อยดี และอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเขา เพราะงั้นเขาให้พาอึนเฮกลับมาแล้วคืนเงินไป วันรุ่งขึ้น อินเอเจอที่อยู่ที่หนึ่ง แล้วทันที่ไปหาคนขายต่อ ทำให้มันหมดสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมากลับพบว่าตนถูกพันรอบคอ เขาทำได้แค่ขับรถไปหาอึนเฮได้เท่านั้น แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน กลางทาง เขาชนเขาที่แบ่งเขตบนถนน และรอดพ้นจากการควบคุมของอินเอได้สำเร็จ คนสองคนตีกันในรถ แต่อินเอคือบอดี้การ์ด เขาเทียบเธอไม่ได้เลย ไม่จำเป็นต้องพูดมาก เขาก็พ่ายแพ้ อินเอใส่เขาเข้าท้ายรถ แล้วใช้โทรศัพท์นัดหมายกับเจ้านายขายมนุษย์ เธอโกหกว่าเป็นลูกจ้างของเขา อินไปถึงอย่างรวดเร็ว เธอถามโดยตรงว่าอึนเฮอยู่ที่ไหน เขาปฏิเสธไม่ยอมพูด แล้วเอาที่เขี่ยบุหรี่มาขู่เธอ แต่ไม่จำเป็นต้องพูดมาก อินเอเข้าไปตีให้เขายกหนึ่ง เธอใช้ต้นขาตัวเองและตรึงหัวของเขา สาวข้างๆกลัวพูดออกมาทั้งหมด เสียดายที่อินเอมาช้าไปหน่อย อึนเฮไม่อยู่ที่นี่แล้ว ปรากฏว่าเจ้านายให้อึนเฮโทรกลับบ้าน และอยากให้ครอบครัวมาเรียกค่าไถ่ แต่ไม่มีใครรับสาย อึนเฮโทรหาซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆคนรับสายเป็นชายชรา แล้วคนที่พาอึนเฮไปก็เป็นลูกน้องของเจ้านายระดับสูง คราวนี้เขาพาอึนเฮไป ดูเขาอ่อนโยนมาก ดูเหมือนไม่เป็นคนไม่ดี หลังเห็นอึนเฮหลับ เขาไปเข้าห้องน้ำและจอดรถเพื่อให้อึนเฮอยู่ข้างใน อึนเฮฉวยโอกาสนี้ไปบนรถบัส แต่เขาพบเห็น อึนเฮร้องบอกคนขับอย่าเปิดประตู แต่คนขับไม่อยากมีปัญหาเลยเปิดออก ต่อหน้าต่อตา เขาลากอึนเฮออกไป ผู้คนที่นั่นไม่ได้หยุดพวกเขาเช่นกัน อินเอไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่อึนเฮโทรมาทันที และสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากพนักงานขาย เจ้าของร้านเก่าเห็นอินเอก็สงสัย จู่ๆเขาก็เผลอพูดบางอย่างที่มนุษย์ไม่ควรทำ อึนเฮเคยมาที่นี่บ่อยๆเพื่อซื้อของ เจ้าของเห็นว่าอึนเฮน่ารักและมีปัญหาทางปัญญานิดหน่อย เพราะงั้นเขาจงใจข่มขืนเธอ เสร็จแล้วก็ไปเล่า แล้วบอกเจ้าของร้านถ่ายรูปกับเจ้าของร้านซ่อมรถ มันมากเลยคุณครับ เช่นนั้นกรงเล็บของสัตว์เหล่านี้ถึงอึนเฮ และอึนเฮก็ถูกทรมานครั้งแล้วครั้งเล่า อินเอฟังแล้วโกรธมาก ปรากฏว่านายเฒ่าผู้อ่อนโยนนี้ไม่ดีเท่าสัตว์ อินเอลากเขาออกไปนอกประตู และออกประตูไปตัดนิ้วของเขา อินเอเจอเจ้าของร้าน Photoshop เขาก็ได้รับการลงโทษของเธอ สุดท้ายเธอก็ไปร้านซ่อมรถ ถือค้อนขนาดใหญ่แล้วก้าวไปข้างหน้า แล้วนางก็เบี่ยงค้อนตีเข้าที่แขนของมัน เจ้าของร้านซ่อมรถเจ็บจนร้องไห้ และเล่าเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตอนนี้เอ็นเอเข้าใจอีกเรื่องหนึ่ง และสิ่งนี้ทำให้เธอต้องติดคุก ครั้งหนึ่งเขาเคยข่มขืนอึนเฮ โชคร้ายทำให้ชุดชั้นในของอึนเฮตกรถ เจ้าของรถเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลังจากที่เขาพบว่าเขาไม่ได้ลงโทษผู้ชายคนนั้นเลย แถมยังเรียกเขามา แล้วอึนเฮก็โดนข่มขืนอีกครั้ง ครั้งนั้นทุกวันอึนเฮกลับบ้านอย่างเหนื่อยล้า อินเอรู้สึกแย่ เพราะกลัวน้องโดนแกล้ง วันรุ่งขึ้น เธอเดินตามอึนเฮ เธอเห็นอึนเฮขึ้นรถสีดำด้วยตาของเธอเอง จากนั้นเขาก็ถูกลากเข้าไปในโรงแรม ขณะที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกำลังข่มขืนอึนเฮ แล้วอินเอก็เข้ามา มือเธอถือไขควง แล้วไปสู้กับเขายกหนึ่ง อึนเอก็แทงเข้าตามัน และช่วยอึนเฮ นี่เป็นเหตุการณ์ที่พาอินเอเข้าคุกด้วย อินเอถามชายชราซ่อมรถ ผู้หญิงอายุเท่าลูกสาวคุณ คุณทำได้ยังไง เขาพูดว่า ฉันไม่มีลูกสาว มีลูกชายแค่สองคน ด้วยคำตอบนี้ อินเอจึงหัวเราะ จากนั้นเธอก็ลดตัวรองรับรถลง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลังเสียตาข้างเดียว เขาจะยังขุ่นเคืองอีกนานแค่ไหน รออินเอออกจากคุก ตั้งใจจะสั่งสอนเธอ เลยส่งคนขับไปจับคนมา คนขับรถพาอึนเฮไปสถานที่ แต่เพราะอึนเฮน่าสงสารมาก เลยทนไม่ได้ ในเวลานี้เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ของอินเอ เธอถามว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ที่ไหน กับสิ่งที่เขาทำ คนขับไม่พอใจอย่างมาก แต่ตอนนี้ไม่มีทางกลับไปแล้ว ตัดสินใจฆ่าร่วมกับอินเอฆ่ามัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเปิดเผยที่อยู่ให้กับอินเอ หลังจากวางสาย อินเอก็หยิบปืนขึ้นจากรถ แล้วอินเอก็ไปยังที่ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ แต่เมื่ออินเอฟุ้งซ่าน เขาขโมยปืนของเธอ ยามก็วิ่งเข้าไปต่อสู้ด้วย อินเอโจมตียามทั้งหมดพร้อมกัน ในเวลานี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นรถหนี อินเอเห็นแล้วรีบจัดการคนอื่น แล้วเอารถไปไล่ตาม เพราะอินเอหญิงสาวแล้วขับรถและไปชนข้างทาง ติดยาวิ่งไม่ได้แล้ว สุดท้ายก็ปล่อยให้มันหนีไป ระหว่างทาง ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกแย่ อินเอรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่ไหน มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวที่ลูกน้องจะขายตัวเอง สมาชิกสภารีบไปหาเขา และหลังจากนั้นก็สิ้นพระชนม์ อึนเฮตกไปอยู่ในมือของสมาชิกสภา อินเอเตรียมหมากใหญ่ แล้วใส่ไฟแอร์ช้อคอใส่ผ้าเช็ดหน้า เธอเตรียมทุกอย่าง ในทางกลับกัน ยามก็จัดการศพคนตายด้วย จู่ๆก็มีรถเข้ามา อินเอริเริ่มในการต่อสู้ แต่เธออยู่คนเดียวกับทหารยามหลายสิบคน ในที่สุด อินเอก็จบลงพร้อมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วทุบตีเขาให้ตาย อินเอพาอึนเฮไป ออกจากที่เลวร้ายนี้ไปหนังจังหวัดจันทบุรีเท่านี้ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับด้านมืดของมนุษย์ แม้ว่าเนื้อเรื่องจะค่อนข้างสุ่มเนื้อเรื่องก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ แล้วเดินตามเส้นทางการต่อสู้ แต่พอดูจังหวัดจันทบุรีก็ยังทำให้คนรู้สึกดีมาก เมื่อความยุติธรรมไม่เกิดขึ้น แล้วใช้ความรุนแรงขัดขืนคือสิ่งที่ดีที่สุด